นิทานกริมตอนที่ ยี่สิบสาม เกรเทลผู้ชาญฉลาด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่ครัวคนหนึ่งชื่อว่าเกรเทล เธอเป็นหญิงสาวที่มักจะสวมรองเท้าลายดอกกุหลาบสีแดง และมักจะเดินหมุนตัวไปมาทั้งโน้นทีทั้งนี้ที และคิดกับตัวเองว่า เธอนั้นช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารักซะจริงๆ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็มักจะดื่มไวน์ด้วยความอารมณ์ดีและเธอก็จะลงมือปรุงอาหาร และชิมอาหารเหล่านั้นด้วยความภาคภูมิใจ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้านายของเธอได้บอกกับเธอว่า เย็นนี้จะมีแขกมารับประทานอาหารที่บ้าน เขาอยากจะให้เกรเทลเตรียมไก่ย่างอร่อยๆให้เขาสักสองตัวเพื่อต้อนรับแขก เกรเทลตอบรับคำสั่ง และเธอก็ลงมือปรุงไก่สองตัวสำหรับเจ้านายและแขกที่จะมาในเย็นวันนั้น เมื่อเธอย่างไก่จนเริ่มได้ที่ แต่ว่าตอนนั้นแขกยังมาไม่ถึงบ้าน เกรเทลก็บอกกับเจ้านายของเธอไปว่า ถ้าแขกยังไม่มา เธอจะต้องนำไก่ออกจากเตาอบก่อน ตอนนี้ไก่กำลังร้อนและเนื้อชุ่มฉ่ำที่สุด ถ้าไม่กินตอนนี้จะถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายมาก เมื่อเจ้านายได้ยินแบบนั้น ก็รีบวิ่งออกไปตามแขกทันที เกรเทลนำไก่ออกมาวางไว้ด้านนอก เธอไม่รู้ว่าแขกจะมาถึงเมื่อไหร่ ถ้าไม่กินไก่ตอนนี้จะถือว่าเสียดายของ เธอก็เลยรีบไปที่หน้าต่างเพื่อดูว่าเจ้านายของเธอกลับมาหรือยัง แต่ปรากฏว่าเธอก็ไม่พบใคร เธอก็เลยตัดสินใจตัดปีกไก่ออกข้างหนึ่งและหยิบมันขึ้นมากิน เมื่อกินเสร็จ เธอก็นึกขึ้นได้ว่าเจ้านายของเธอจะต้องสงสัยแน่ๆว่าทำไมไก่ย่างถึงเหลือปีกเพียงข้างเดียว เกรเทลก็เลยตัดสินใจกินอีกข้างหนึ่งเข้าไปด้วย ในตอนนั้นเธอก็คิดกับตัวเองว่าบางทีเจ้านายและแขกอาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้ เมื่อคิดได้แบบนั้น เธอก็ลงมือเฉือนไก่และกินมันเข้าไปทั้งตัว เธอรู้เพียงแค่ว่าถ้าไม่รีบกินตอนนี้จะถือว่าเสียดายของมาก เกรเทลนั่งรอเจ้านายอย่างมีความหวัง และเธอก็เหลือบไปเห็นไก่อีกตัวที่เหลือ เธอก็เลยตัดสินใจกินไก่ตัวนั้นเข้าไปด้วยเช่นกัน แต่ไม่นานหลังจากนั้น เจ้านายของเธอก็กลับมาพร้อมกับตะโกนบอกให้เธอรีบนำอาหารมาเสิร์ฟให้แขก เกรเทลรู้ตัวว่าเธอแย่แล้วแน่ๆ เธอต้องหาแผนสำรองทำให้ตัวเองรอดจากการถูกลงโทษที่เผลอกินไก่เข้าไปตั้งสองตัว ในตอนนั้นเจ้านายของเธอก็กำลังสำรวจดูความเรียบร้อยบนโต๊ะอาหาร และนำมีดที่ใช้แล่เนื้อไก่มาลับให้คม เกรเทลวิ่งออกมาต้อนรับแขก และกระซิบบอกกับแขกว่าให้เงียบๆไว้นะ แล้วรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เจ้านายของเธอวางแผนจะตัดหูของคุณทั้งสองข้างหลังทานอาหารเสร็จ ถ้าไม่เชื่อก็ลองฟังเสียงเขาลับมีดดูสิ เมื่อแขกได้ยินเสียงลับมีด เขาก็ตกใจแล้วรีบวิ่งหนีออกไปทันที เมื่อแขกวิ่งหนีจากไปแล้ว เกรเทลก็รีบกลับไปบอกเจ้านายว่า แขกที่เจ้านายพามาได้ขโมยไก่ย่างไปตั้งสองตัว แล้ววิ่งหนีไปแล้ว เจ้านายได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งตามไป พร้อมตะโกนบอกให้แขกหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ แต่ว่าแขกคนนั้นก็ยังคงวิ่งต่อไป เมื่อเขาหันหลังกลับมามอง ก็เห็นว่ามีคนวิ่งไล่ตาม พร้อมกับถือมีดแล่เนื้ออยู่ในมือ เจ้านายของเกรเทลวิ่งไปตะโกนไป ว่าอย่างน้อยคืนไก่มาให้เขาสักตัวหนึ่งก็ยังดี แต่ว่าแขกคนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว นอกจากหูของตัวเอง